ขอกราบสวัสดี ท่านผู้รับชมคลิปทุกท่านครับ ก็ห่างหายไปนานครับ วันนี้มีพระสมเด็จพิมพ์องค์เล็กๆ มานำเสนอ ให้ท่านได้รับชมครับ เป็น พระสมเด็จวัดระฆัง ก็เรียกตามท่านผู้รู้ก็คือ เป็นพิมพ์คะแนนครับ น่าจะเป็นคะแนนร้อย หรือว่าบางท่านก็บอกว่าเป็น พระสมเด็จที่ ทำแจกให้กับ นางสนม นางกำนัลครับ เพราะว่า ท่านทำแต่องค์ใหญ่ๆแจกผู้ชาย ผู้หญิงเขาก็อยากได้แต่อยากได้องค์เล็ก สมเด็จพุทธาจารย์โตท่านก็เลย ทำเป็นองค์เล็กขึ้นมาครับ ก็เลยเป็นที่มาของ พระสมเด็จ พิมพ์คะแนนหรือว่าพิมพ์นางในหรือนางกำนัลครับ เป็นที่มาของ พระสมเด็จองค์เล็กครับ ครับ ก่อนอื่นก็ สำหรับผมแล้วดูพระสมเด็จ หรือว่าเก็บเช่าหาผมก็จะ เน้นที่ เนื้อหามวลสารขององค์พระครับ พิมพ์ก็ จำไม่ค่อยได้ครับ ไม่รู้ ไม่มี ความรู้เรื่องพิมพ์มากเท่าไหร่ ก็อาศัยดูเนื้อเอา ถ้าเนื้อหามวลสาร เป็นประมาณนี้ครับ ก็คือตั้งแต่ เนื้อวรรณะสีขาว ที่ผมลงคลิปไว้ EP ที่ 1 และที่ 2 แล้วก็ คลิปนี้เป็น EP ที่ 3 ส่วนมาก โซนเนื้อของ พระที่ผมเก็บก็จะเป็น โซนเนื้อประมาณนี้ครับ มีความหนึบนุ่มแล้วก็ มีมวลสาร ปรากฏให้เห็นบ้างครับ ทั้งจุดดำจุดแดง แร่ต่างๆที่ บางท่านเรียกว่า แร่เหล็กไหลหรือว่า แร่ วิเศษต่างๆครับที่ ท่านสมเด็จพุทธาจารย์โตได้ใส่ไว้ในองค์พระ ก็จะเก็บ ประมาณนี้ครับ ก็ดู ตามภาพได้เลยครับ ก็คือมี จุดดำจุดแดง แล้วก็มีส่วนที่เป็นดิน มีดิน สีฟ้าสีเขียวครับ นี่ครับ ความ หนึบนุ่มขององค์พระก็น่าจะเป็นที่ว่า ท่านผสม มวลสารไว้ ก็คือ ถ้าพระสมเด็จไม่มีความ หนึบนุ่มมันก็คือ ก็จะไม่เก็บเลยครับ เพราะว่าตามที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ก็ ท่านผสม ทั้ง ดินทั้ง น้ำตาลน้ำผึ้ง หรือบางตำราก็บอกว่านำกระดาษ ว่าวที่หลวงปู่โตได้ลงอักขระไว้มาผสมกับปูนครับ ก็มี พืชพันธุ์ธัญญาหาร อาจจะมี ข้าวเหนียว แล้วก็ ส่วนผสมต่างๆที่จะทำให้ เนื้อพระประสานกันแล้วก็ พอการเวลา ล่วงเลยผ่านมานานไปทำให้ เนื้อพระมีความแกร่ง แห้งแต่หนึบนุ่มครับ เพราะว่า สังเกตดูหลายองค์หลายคลิปของ ท่านอื่นที่ลงเป็นคลิปศึกษาเนื้อพระสมเด็จพันเอก ก็คือ เนื้อพระก็จะมีความ หนึบนุ่มครับ ดูแล้วนุ่ม นวลตาสบายตาครับ และอีก ประการหนึ่งที่ผม หาพระสมเด็จก็คือจะส่องหา ทรายเงินทรายทอง ที่ส่วนมากจะปรากฏในองค์พระ แต่ก็ต้องส่องดูดีๆครับ ดูเหลี่ยมดูมุมองศาดีๆ ก็จะทำให้เห็นทรายทองทรายเงิน อย่างเช่นองค์นี้ครับ ก็มีปรากฏให้เห็น พระสมเด็จองค์นี้ครับ มีความพิเศษ อีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าตามคลิปวิดีโอนี่ดูแล้วก็จะมี แร่เหล็กก็คือ ตามที่เขาฮิตๆกันครับ ก็คือ ก็สามารถ ดูดติดกับแม่เหล็กครับ คือทำปฏิกิริยา กับแม่เหล็ก ก็ทดลองเกือบทุกอย่างครับ ตามยุคตามสมัยที่เขาทดลองกัน นี่ครับ ด้านหน้าขององค์พระโดยประมาณครับ ทีนี้เรามาดูด้านหลังครับว่า องค์พระจะมีมวลสารอะไรให้เราได้เห็นบ้าง อันดับแรกเลยครับ ผิวพระนี่เป็น มันวาว เหมือนมีฟิล์มเคลือบ ที่องค์พระไว้ครับ แล้วก็มี เม็ดแร่สีดำ เป็นบางจุดก็เป็นแร่สีดำมันวาวครับ แล้วก็ดินสอเหลือง ผงวิเศษต่างๆที่จับตัวเป็นก้อน ทั้งที่อยู่บนผิวพระแล้วก็ ฝังอยู่ในเนื้อองค์พระครับ ถึงพระองค์นี้ครับจะมี ขนาดเล็กมีพื้นที่ไม่มาก แต่ส่องขยายดูแล้วก็ ผมถือว่ามี มวลสารตามตำรา ที่ท่านผู้รู้ได้กล่าวไว้ก็ เห็นเกือบครบครับ ก็ จุดดำจุดแดงจุดน้ำตาล จุดขาวใสขาวขุ่น ก็มีให้เห็นครับทั้ง ประเภทดิน ดินสอเหลืองแล้วก็ดินสีฟ้าครับ ก็ มีให้เห็น ด้านหลังนี้จะเห็น มวลสารได้เยอะครับชัดเจนมาก เป็นหลุมเป็นบ่อแล้วก็ มีการหลุดล่อนออกของ มวลสารครับ ถ้าดูตาม ปกติผิวจะ เรียบครับแต่ถ้าส่องขยายดูแล้ว เนื้อผ้าจะเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นขรุขระครับ ก็ไม่เรียบสักทีเดียว นี่ครับมวลสารด้านหลังขององค์พระ พระสมเด็จองค์นี้ครับ ตามภาพนิ่งที่ท่านได้ รับชมต้นคลิป ที่เป็นภาพด้านหลังครับ ขอบพระ จะตัดไม่ตรงครับ ก็ไม่ได้เป็นสี่เหลี่ยมแค่ทีเดียวคือ ตัด เฉียงมั่งโยมั่งครับ ก็เป็น เอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งที่บางท่าน ถือเอาเป็นหลักในการพิจารณาพระสมเด็จครับ ก็ได้พระสมเด็จพิมพ์นี้มาก็ มีความภูมิใจครับก็คือ ใช้ความรู้ที่ได้ศึกษามา ในการ ตัดสินใจ เช่าเก็บบูชาครับ ก็ได้มีโอกาสให้ เซียนพระแถวตลาดนัดบ้างผู้รู้บ้าง ได้ชมได้วิเคราะห์ บางท่านก็บอกว่าเนื้อสวย ส่องดูแล้วมีความ หนึกนุ่ม บางท่านก็แซวว่า ถ้าใช้แล้วเบื่อก็บอกนะองค์นี้เขาบอกว่าอย่างนี้ ผมก็คง ไม่เบื่อ เพราะว่าดู ยิ่งส่องยิ่งซึ้งครับพระองค์นี้ จิ๋วแต่แจ๋วครับ ก็ถือได้ว่าเก็บไว้เป็นองค์ครู ดูเนื้อหามวลสารของ พระสมเด็จอีกอย่างหนึ่งครับ เพราะว่า มีมวลสารให้เห็นเยอะมากครับ เดี๋ยวมาดูขอบข้าง ด้านขวาขององค์พระครับ นี่ครับ วันนี้มีเวลาก็เลยถ่าย ครบทั้ง ขอบข้างให้ท่านได้รับชม นี่ครับ ธรรมชาติของ ขอบข้างด้านขวาขององค์พระครับ มีครับ มวลสารก็มีให้เห็นครับ ก็อาจจะสั่นๆนิดนึงครับกล้อง ดูและพิจารณาไปพร้อมกันครับ นี่ครับ บางพื้นที่ เนื้อก็ไม่เต็มครับ หลุดล่อนออก มาดูขอบข้างด้านซ้ายกันบ้างครับ นี่ครับ ก็ มาแบ่งให้ท่านได้รับชมครับ ก็ แล้วแต่ความรักความชอบครับ บางท่านก็ อาจจะไม่ชอบเนื้อแบบนี้ก็ได้ แต่โดยส่วนตัวแล้วชอบครับ <coughs> ขออภัยครับ นี่ครับ ครับดูขอบด้านบนกันครับ นี่ครับ ถึงจะองค์เล็กแต่ มวลสารนี่จัดจ้าน ภาพอาจจะไหวๆจริงๆนิดนึงครับ นี่ครับ มวลสาร องค์นี้ก็ลองหมดครับ ทั้งแบบจับพลังก็มี ท่านที่ ชำนาญในการวัดคืบได้วัดให้แล้วครับ สุดท้ายครับ มาดู ขอบล่างขององค์พระครับ บางจุดเป็นรอย ครูดของเม็ดมวลสารครับ ก็จาก บนลงล่างครับ คือจาก หน้าพระลงไปหาด้านหลังครับ นี่ครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวมาดูมวลสารเฉพาะจุดที่ถ่ายรูปให้ท่านได้รับชมครับ นี่คือเส้นซุ้มด้านบนเลยครับ นี่ครับพระพักตร์ขององค์พระครับ นี่ครับแร่เหล็กไหล ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ พบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ